อุ้ยสวยมากๆเลยชอบจัง อันนี้คือต้น pihlajamarjaนะทุกคนดู ใบไม้ร่วงหมดแล้วเหลือแต่ลูก อันนี้แหละที่นกกินแล้วมันจะเมาๆอ่ะถ้ามันบินซ้ายบินขวาเนี่ย โอเค ทุกคนสวัสดีนะคะสวัสดีวันนี้วันในวันที่ เก้า เดือน พฤศจิกายนนะคะทุกคนก่อนหน้านี้ให้ดูได้ดูคลิปไปว่าเออหิมะตกตอนนี้หิมะละลาย <laughs> แล้วก็ประมาณเจ็ดองศาทุกคนงงมากหิมะละลายปุ๊บอ้าวเห็ดก็โผล่งงไหมล่ะนี่ไงเห็ดเหลือง อันนี้คือเห็ดเหลืองเห็ดมันปูทุกคนเออเราก็จะเอาเฉพาะที่แบบว่า นี่เราเห็นแล้วเราจะไม่ไปเปิดแล้วเพราะว่า เนาะเอาไหนล่ะ นี่นี่นี่เอาโฟกัส เอาลูกพี่ นี่ เนี่ยเอาจริงๆแล้วอ่ะมันก็ยังมีแต่คือแบบหิมะมันลงมาปิดทับไงทุกคนบีก็มองไม่เห็นนะเนาะ เออ คือแบบอากาศไม่หนาวเลยทุกคนแต่คือเราต้องใส่เสื้อ หนานิดนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเป็นหวัดเนาะเออ เพราะเดี๋ยวต้องเดินเก็บนู่นนี่นั่นอากาศวันนี้เจ็ดองศาเนาะอย่างที่บอกไปอันนี้คือเห็ดหนังไก่ทุกคนน่ารักมากดู หนังไก่จ้า ดึงนี่ไม่ต้องใส่ถุงมือเดี๋ยวโอ้โหขาโอ้ยขาเห็ดดูเบลเลอร์เลย นี่ ไป นี่แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเราก็จะมาตัดขาเนี่ยแหละเออ อ่ะว่าแล้วก็ตัดไปเลยทั้งนั้นนะ ทุกคนวันนี้ไม่ลมไม่อะไรเลยเนาะอุ้ยอากาศดีมาก แต่ว่ามันจะมีความชุ่มน้ำหน่อยดูดูนะ เอา ถ่ายกล้องแบบตรงบีก็เลยไม่รู้จะ <laughs> ไม่รู้จะโชว์ให้เห็นยังไงบีจำไม่ได้ไงว่าหน้ากล้องมันอยู่ตรงไหนเนาะเออ นี่ เห็ดหนังไก่ยังมีอยู่เพราะครั้งที่แล้วก่อนหน้านู้นน่ะก่อนที่หิมะจะลงอ่ะบีก็ยังเหลือไว้ไง ไอ้ดอกเล็กๆอ่ะ นี่ นี่ยังอ่อนอยู่เลยทุกคนดู อ่อนอยู่เลยอ่ะ อ๋อดีแต่ใจเอาไหนกล้องอุ้ยขออภัยไม่ค่อยชินแต่คืออยากถ่ายแบบ มุมสูงให้ดูเอ้ยมุมก็เรียกว่ามุมอะไรเออเออตั้งตั้งแบบตั้งเออ นกก็เหมือนจะแบบว่ามีความสุขที่แบบเอาหิมะผ่านไป นกบางตัวทุกคนอ่าบีเดินเดินมาใช่ไหมบางตัวยังแบบเอ้ยจะบิน ไปลงทางใต้หรือเปล่า หาอากาศที่แบบอบอุ่นกว่าหรือเปล่าเอาแต่ฟินแลนด์ก็ยังอุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็งงนกก็คงงง อะไรพี่ติ๊ก Tässä on kantarelleja. Me kerään ensin. Sitten me eteenpäin. โอ้ดูทุกคนดูมันปู มาออกอะไรล่ะตรงเนี้ย เพิ่งออกจริงๆจังๆดูค่ะเต็มเลย ดูพี่ติ๊กเดินมาบอกบี้ฉันต้องตัดไม้ว่ะ มันจะเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะ บอกตัดเลยไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรทุกคน ให้ดูบรรยากาศนะ ดูค่ะมันจะเริ่มมืดแล้วอ่ะทุกคนตอนนี้คือจะบ่ายโมงอ่ะเออตอนนี้นะคะช่วงหน้าหนาวเนาะมันก็จะมืดเร็วทุกคนบ่ายสามไปอ่ะบ่ายสามถ้าไม่มีแดดเนี่ยเริ่มมืดแล้วแต่ว่าอีกหน่อยอ่ะจะมืดมืดเร็วกว่านี้เที่ยงก็มืดแล้วอ่ะ ออกจากบ้านไปทำงานก็มืดกลับมาก็มืดดูค่ะตรงเนี้ย เหลืองเหลืองช่ำสุดๆๆๆปิ๊กเริ่มแล้ว ตัดไปเลยไม่เป็นไรเรามีเอฟเฟกต์โอ้โหดูดอกนี้ทุกคน โอ้โหดังจริงๆ โอ้โห <laughs> ไม่รู้จะโอ้โหดอกเห็ดเหลืองขนาดนี้แล้วโอ้โหเสียงไอ้พี่ติ๊กตัดไม้โอ้ดังจริงๆ ทุกคนสวยมากเลยเนาะเหลืองช่ำอะช่ำ โอ้แต่ว่ามันก็มีความแบบแฉะทุกคนเออเพราะว่าเนาะหิมะเพิ่งละลายไป โอ้ยรีบตัดกันเถอะเสียงดังมาก ขออภัยนะคะ ดู เดี๋ยวเราค่อยไปล้างอีกทีหนึ่งอันเนี้ยก่อนที่จะเอาไปทำกินแต่ว่าคิดว่าคิดไว้ว่าไอ้รอบเนี้ยคงจะไม่เข้าอบแล้วเนาะ พี่ติ๊กก็คงเอาไปทำซอสเห็ดละมั้งอืมนี่ ปลาข้างหน้านุ่นเห็ดหนังไก่เพียบ ดูเหลืองอะไรขนาดเนี้ยล่ะ <laughs> ที่อื่นอาจจะหมดแต่บ้านเรามีให้เก็บ อันนี้คือหนังไก่ นี่ ยังอ่อนอยู่เลยดูค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่พี่ติ๊กเดินมาบอกดังจริงๆสวยงาม ทุกคนแต่บ้านปักรอนเบียร์เมื่อกี้เราเก็บหนังไก่ตรงนี้มันเคยมีเห็ดอ่า เห็ดดำอะตรงนู้นอะจำได้ไหมเนี่ยตรงที่ลกๆตรงเนี้ยมันมีแค่เฉพาะจุดเนี้ยแหละ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดู อ้าวนี่ไง เห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเห็ดดำ เนี่ย เอาวันนี้ดีจอดใจ เอาฮัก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  โอ้โหดังจริงๆ นี่ โอ้ยมันกำลังเล็กๆอยู่เลยอ่ะ อืมแต่เขาบอกว่าอาทิตย์หน้านี่หิมะจะตกอีกนะ ตกเดี๋ยวละลายเดี๋ยวตกแล้วละลายโอ้ยทุกคนมันมีแต่ดอกเล็กๆอ่ะ เราก็อาจจะเอาไปทำแกงเห็ดรวมก็ได้ อ๋อนั่นไงโอ้ยเดี๋ยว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  อันนี้เป็นรุ่นดอก กลม เห็นไหมข้างในนั่นน่ะดอกเล็กๆอ่ะ นู่นเอานี่ไง อันนี้คือกิ่งบลูเบอร์รี่ ว้าวค่ะ นี่เอาสวยงามทุกคน <laughs> ก็ค่อยๆเก็บไป ไม่หนาวแต่มือแดง ก็มีเย็นๆแหละนิดนึงอะไรเงี้ยแต่คือแบบจะถามว่าหนาวอะไรเงี้ยมันก็ไม่หนาว อ่ะหมดแล้วเหรอ <laughs> มีกลุ่มเดียวจริงๆด้วยตรงเนี้ยแต่คือมันดอกเล็กจัดเนาะบีก็ไม่ได้เก็บ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูตรงข้ามบ้านพักร้อนด้วย อาหารออกมาอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเห็ดไอ หนังไก่ หนังไก่จะรอพี่อยู่ใช่ไหมดู อันนี้ มีทากด้วยทากตัวเล็กนี่ เอาไปฝากพี่ปลาดีไหมเนี่ย พี่ปลากลับมาจากไทยแล้วนะทุกคนใครถาม ไม่ชวนพี่ปลามาเก็บด้วย พี่ปลาเพิ่งมาจากไทย แล้วถ้าเป็นวันเสาร์แบบเนี้ยทุกคนบีก็ไม่ได้ชวนใครมาเลยเพราะว่าบีมาซาวน่ากับพี่ติ๊กไงเออ แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมีเห็ดหรือเปล่าบีก็แค่เดินแบบเออช่วงรอซาวน่าไงบีก็เดินมาส่องอ่ะมันมีก็เก็บแค่นั้นเอง แต่ไอเก็บเห็ดดำอ่ะยังไม่ได้ไปเก็บกับพี่ปาเลย คือมันหนาวก่อนไงทุกคน โอ้ดู นี่ทากดู น่ารัก โอ้โห โหดอกนี้ถือว่าโอเคมากๆเลย เพราะไม่งั้นน่ะมันจะดูดน้ำเกินไปมันจะฉ่ำไง แต่นี้ยังกิ๊กมาก เอาไปฝากเพื่อนดีกว่ามั้งอันเนี้ยเดี๋ยวต้องถามพี่ติ๊กก่อนถ้าพี่ติ๊กไม่เอาก็จะ เอาไปให้เพื่อนเย็นนี้เพราะว่าเราจะมีปาร์ตี้อีกแหละ ไม่ใช่อะไรพี่พี่ปากลับมาจากเมืองไทย เราจะไปกินอาหารไทยกันจ้าน่าจะมีส้มตำมีอะไรแหละมั้งแบบอาหารบ้านเราแซ่บๆอะเออ นั่นแหละ คนไหนมาทีก็จะไปนะกินรวมกันทุกคน นี่ไป ไปต่อไปต่อ อันนี้ได้ไหมล่ะอะ อืม เนี่ยโอ้ยขาว โอ้ยยังอ่อนอยู่เลยไม่นู้นแก่ไปแล้ว บีไม่รู้ว่าไอเห็ดดำ ตรงตรงตรงตอไม้ตรงนู้นน่ะ มัน มันโตหรือยังเดี๋ยวไปดูกัน ไอ้ข้างหน้านี้ก็แก่แล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็จะปล่อยมันไว้ตรงนี้แหละ แล้วอันนี้คือเห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน เดี๋ยวมาดูกันสิ อันนี้คือดอกหนึ่ง แล้วก็ อันนี้อีกดอก เราก็จะไม่จับนะทุกคนไปดู อู้อันนี้เห็ดมีพิษเห็ดมีพิษนี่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 เออเนี่ยแหละมีพิษนี่ ขาเป็นถุงแบบนั้นแล้วก็สีน้ำตาลเนี่ย อันนี้คือมีพิษ เดินมานี่ อู้สวย อันนี้คือสวยเลย อืม ก็พี่ว่าพี่เห็นแบบๆเนี่ย หนึ่งดอก มันได้ไหมล่ะ เอ้าอะไรเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ นี่ทุกคนดำๆเนี่ย เอ้ามันเหมือนเห็ดอ่ะ มันเหมือนเห็ดอ่ะ นี่ทุกคนมันจะโฟกัสได้ไหมเนี่ย มันเหมือนเห็ด อะอะไรอะทุกคนนี่คือนี่คืออะไร แล้วก็มีแล้วก็มีที่กิ่งไม้กิ่งนี้กิ่งเดียวนะไม่มีกิ่งอื่นเลย เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน ได้ไหมล่ะ เอาได้ มันแข็งแข็งเหมือนเห็ดอะ มันเห็ดหูหนูอะทุกคน ไม่รู้เนาะ แต่เหมือนเห็ดหูหนูอะ อะไรก็ไม่รู้แปลกๆอืม ตัดขา โอ้ยมีแต่ ยอ เฮ้ย นี่ อันนี้มันขึ้นมาแล้วก็เป็นดอกเลยอ่ะ เสียวเดี๋ยว ถ้างั้นเดี๋ยวจะขอตัด เห็ดดำ ตัดขาเห็ดดำทุกคน เพราะว่ามันมีไม่เยอะไง เห็ดดำมีคุณค่าขึ้นมาทันที น้อยไง น้องมีนิดเดียว ไอ้ตรงที่บีบอกว่าไอ้ตรงแสนล้านดอกอะทุกคน ตอนที่เข้ามาบ้านพักเราเมื่อกี้ก็ลงไปดู เยอะมากเลย แต่ว่าขากลับเนี่ยคือแบบ บีไม่รู้บีจะได้เก็บหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมืดอะไรไม่ใช่เลยนะ มันจะมืด อืม นั่นนะก็เดี๋ยวรอดูเนาะ ได้ไหมล่ะ อ๋อได้ อ๋อนึกนึกว่าไปแหละอุ้ยแต่ขาดู ก็หลงมากเลย อันนี้คือตอไม้ทุกคนดู ก่อนหน้านี้มันโค่นไปใช่ไหม มันยกลงไปแบบเนี้ยฟิว ตอนเนี้ยดู มันกลับมาตรง <laughs> บีกับพี่ติ๊กขำเนาะ คือตรงเนี้ยมันยกขึ้นไปหมดเลย เห็นจากดูรอยได้ มันยกขึ้นไปแล้วมันก็โค่นกลับลงมา ไอตอนเนี้ยเราต้องเก็บไว้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเห็ดขอนสน อืม ขึ้นมา นั่นแหละ แต่เนี่ยเห็ดอะไรก็ไม่รู้ตอนเนี้ยขึ้นน่ะ เดี๋ยว นู่นเห็ดอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยแต่ที่แน่ๆเห็ดดำ นี่ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว นี่จ้า ตอนนั้นที่พี่สำรวจอะมันยังไม่ขึ้น โอ้ย สี่ดอกถ้วนเหรอ นี่ แล้วก็นู่นดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง เอ้า ทำไมมันมีอยู่แค่นี้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดู พอนั่งเสร็จปุ๊บใช่ไหม นี่ไงจ๊ะ มันเลื่อนออกมาทุกคนดู เลื่อนออกมา อุ้ยว่าไปสวยนะเนี่ย สวยนะเนี่ย ดู ดอกคว่ำ ดูดอกนี้ มีความแบบน่ารักมากเลยดู ดูหมวกเขา แล้วก็ดู น่ารักเนาะ นี่ สาม โอ้แข็งดีจัง ดอกใหญ่ ตัดตรงนี้ทิ้งตรงนี้ ปีหน้าก็เกิดนี่ น่ารัก ไปต่อไปต่อ ครั้งที่แล้วอ่ะบีเหลือเอานี่ไง โอ้โห ลูกเป้ ทำไมม้วนเป็นอย่างนี้ล่ะ ดู อุ้ยมันแก่แล้วก็อ่ะเดี๋ยวซูมให้ดู ดูม้วนเชีย โอ้โห สวยมาก บีก็เลยคิดว่าบีไม่เก็บหรอกเนาะดอกเนี้ยคือมันใหญ่จัดแล้วแล้วก็ มันแก่แล้วมาดูนี่ดอก ดอกธรรมดาเนี่ย อันนี้ธรรมดาเกิน เล็กเกิน และนี่ก็อีกดอก เนี่ย หิมะลงทีไปหมดเลยนู่น นี่ นี่อีกดอก แต่ว่าดอกเนี้ยเดี๋ยวดู ว้าว เกือบเหยียบ ดู มันหลบอะไรอะไรตรง ขี้โคลน นี่ดูค่ะ โอ้มันไม่ได้หรอกทุกคนนะซูมให้ดู เนี่ยมันเป็นแบบนี้ไม่เอาหรอกเนาะ อืม แล้วก็นู่นอีกดอกหนึ่งดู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  นู่นน่ะ อันนี้โคน แล้วทำไมมัน แองแมงอย่างนี้ล่ะ เห็ดมันปูนเนี่ยทุกคนทำไมมันเป็นแบบนี้อะ มันโค่นอ๋อมันโค่นไปเองนี่มันเกิดตรงดินนะ ก็เลยโค่นไปเองนะ นี่ยังสวยอยู่เลยโอ้เหลือง ฉ่ำเนี่ย นู่นนะนู่นนะ ว้าวได้ไปแล้วโอ้ทิมนะคะอุ้ยเดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยว ตรงนี้นั่งยาก นี่เห็นไหมแบบนี้ นี่ โอ้นี่ไง อะไรล่ะโอ้โหไปแล้วนี่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ดูนี่ ดูนี่ดูนี่ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อย่าหลบสิจ้าโอ้โหดูเปิดผ้าอบเปิดผ้าอบ เปิดผ้าอบเปิดผ้าอบโอ้โห ช้าไปหรือเปล่าเนี่ย ดูค่ะ โอ้โห นี่ดอก อู้ มีหรือเปล่าแถวเนี้ย นี่ แต่ว่าดูสองดอกนี้ฉ่ำมาก ไม่เอาหรอก ช้ำช้ำ อืมทากทากทาก โอ้ดูดอกเบลเลอร์เลย อันนี้ต้องพา โอ้ฉ่ำน้ำมากเลย ฉ่ำฉ่ำ โอ้